สวัสดีค่ะมาดูสวนหลังบ้านนะคะ นี่มีต้นมังคุดแล้วก็ดอกดาวกระจาย อันนี้คือต้นสละนะคะ ปลูกไว้ประมาณปีกว่า นี่ก็มะม่วง จักรพรรดิ นี่ก็ใบแมงลักนี้
มีเยอะมากเลยจ้า มีทุเรียนด้วย
ทุเรียนแมงลัก
นะคะ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย
มะนาวค่ะ
มะนาวนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้นะคะปลูกผสมผสานกันไปนะคะ
ธิดา
มีเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะ
ฝรั่งกิมจู
รีวิวให้ดูนะคะ
ฝรั่ง
มีต้นฝรั่งมีบักเขือนำนะคะ เด็ดบักเขือแล้ว มีเต็มเลยเนาะเด็ดอีกนะคะ เด็ดอีก โอเคนะคะ เด็ดอีก เด็ดเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าปลูกไว้หลายแห่ง
กล้วยตัวนี้
นี่คือกล้วยนะคะ ดีนะไม่ใช่กล้วยด่างไม่งั้นจะไปรักแล้ว นี่นะคะ มีปีด้วยนะคะ อยู่ตรงกลางเลยเนาะ สีใบอย่างใหญ่นะคะ
ค่อยที่ตัด
อันนี้นะคะก็จะมีบักเขือขืดเนาะ อย่างหลายเลยค่ะจะมาผูก